เช้าวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุน และกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่ได้มีการ paint ภาพของดอลลาร์นะคะ ในมุมมองเชิงบวก แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยดอลลาร์ค่ะยังคงอยู่ในโซนของการแข็งค่า ซึ่งเป็นการแข็งค่าต่อเนื่องนะคะ มาเป็นสัปดาห์ที่ แปด นะคะ และจะพบว่า ค่าเงินเยนค่ะ ก็มีการอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะ ถ้าเทียบในเอเชีย และรวมถึงไทยค่ะ อยู่ในอันดับที่ สาม ของการอ่อนค่าสำหรับสกุลเงินในเอเชียค่ะ ซึ่งประเด็นที่ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าค่ะ อาจจะมีหลายปัจจัยนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจของสหรัฐเท่านั้นนะคะ ยังคงมีปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะ จากตัวเลขเมื่อคืนนี้นะคะ ที่จะพบว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานค่ะ หรือ Initial Jobless Claim เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา หนึ่งหมื่นสามพัน ตำแหน่งมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตำแหน่งค่ะ ซึ่งก็ต่ำกว่าคาดการณ์และเป็นการสะท้อนว่าคนอเมริกาค่ะ คนอเมริกันค่ะ มีงานทำที่มากขึ้น พร้อมกับภาพของเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่งค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เอฟ ดี ไอ ซี นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการแถลงว่ากลุ่มธนาคารของสหรัฐค่ะยังคงแข็งแกร่ง แม้ว่ากำไรของธนาคารค่ะจะแฟลตในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา โดยเงินฝากค่ะมีการถอนออกค่อนข้างมาก เป็นเวลา ห้า ไตรมาสติดต่อกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เซอร์ไพรส์มากนักนะคะ เนื่องจากว่าเม็ดเงินเหล่านี้ค่ะไหลไปหาผลตอบแทนที่สูงกว่า เช่นพวกกองทุน Money Market นะคะ ของสหรัฐที่ เอ่อ yield เนี่ย rely on ตัวของดอกเบี้ยสหรัฐนะคะ กว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะ กลุ่ม small bank นะคะ ยังคงมีเงินฝากที่เพียงพอ และภาระหนี้บัตรเครดิตค่ะ ก็ยังอยู่ในกรอบของการทรงตัว ในส่วนของการเข้มงวดในเรื่องของ credit tightening นะคะ ในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อรายได้ของกลุ่มธนาคารนะคะ แต่เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดภาวะหนี้สูญนะคะ ทางธนาคารก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ ในขณะเดียวกันในกลุ่มของการขอสินเชื่อนะคะ ก็มีปริมาณที่ลดลงด้วยค่ะ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะคะ ทำให้ปริมาณการกู้เนี่ยลดลง โดยเฉพาะในส่วนของ commercial real estate นะคะ โดยจะมีในส่วนของ auto loan ที่มากขึ้น ซึ่งมากเกินกว่า หนึ่ง trillion ดอลลาร์ ก็เลยทำให้ household debt ของอเมริกานะคะ ยังคงสูงค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เชื่อว่าสภาพคล่องในธนาคารณวันนี้นะคะ ยังคงแข็งแกร่งค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ จากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นนะคะ จากคาดการณ์ที่จะประกาศในวันที่ สิบสาม โดย ซี พี ไอ ค่ะ จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายเดือนนะคะ และ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเป็นการเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบรายปี ในขณะเดียวกันกับ Core ซี พี ไอ ยังคง maintain ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบรายเดือน และปรับตัวลดลงจาก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปีนะคะ ตามที่ที่แจ้งไปก่อนหน้าค่ะ ซึ่งปัจจัยเรื่องของราคา commodity นะคะ ทั้งน้ำมันแล้วก็สินค้าเกษตรนะคะ ที่จะส่งผลต่อราคาอาหารก็จะเป็นการเร่งขึ้นของเงินเฟ้อนะคะ และเป็นเหตุให้ consensus ตอนนี้ค่ะแม้ว่าจะเชื่อว่า September นี้นะคะ จะเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ย แต่แนวโน้มในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤศจิกายนก็มีการเร่งตัวขึ้นนะคะ ล่าสุดยืนที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดยังคงเชื่อว่าดอกเบี้ยจะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ และโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นในไตรมาสสองปีหน้า โดย base case ค่ะ จะมีการปรับตัวลดลงของดอกเบี้ยที่ ห้าถึงเจ็ด ครั้งค่ะ ราคาหุ้น Apple ค่ะ มีการปรับตัวลดลงติดต่อกันเป็นวันที่สองนะคะ จากความกังวลเรื่องของการควบคุม iPhone ในจีนนะคะ ซึ่งส่งผลกดดันไปถึงดัชนี Golden Dragon Golden Dragon นะคะของจีนด้วยนะคะ ซึ่งลดลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่า เป็น worst return มากที่สุดในปีนี้นะคะ ทั้งนี้ค่ะจะพบว่า China Tech ค่ะ เริ่มจะเห็น พี อี เนี่ยต่ำกว่า NASDAQ ร้อยแล้วนะคะ จึงเป็นจุดที่น่าทยอยสะสมค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ค่ะ ก็อยู่ในโซนของการแข็งค่านะคะ แต่อ่อนตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการแข็งค่าที่ยาวนานมากที่สุดนะคะ ท่ามกลางการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐค่ะ จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะคะ ในเดือนกันยายน ในขณะเดียวกันค่ะ ค่าเงินเยนญี่ปุ่นก็มีการแข็งค่าขึ้น ขอโทษค่ะ มีการอ่อนค่านะคะ หลังจากที่ต้องบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็คือซูซูกิเนี่ยของญี่ปุ่นเขาก็ประเมินว่าเขาจะจับตาเรื่องของความเคลื่อนไหวของ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็อาจจะ action ในค่อนข้างเร็วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเห็นเงินเยนอ่อนค่ามากเกินไปค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ทางจีนค่ะ มีแผนที่จะ มีประเด็นเรื่องของการขยายการห้ามใช้ iPhone นะคะ โดยรัฐบาลแล้วก็บริษัทของรัฐค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารายได้ของ Apple ค่ะ ส่วนมากก็จะมาจากจีนค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะตลาดจีนจึงมีนัยสำคัญนะคะสำหรับยอดขายของ Apple รวมถึงสินค้าพวก Luxury Brand ในยุโรปด้วยค่ะ ทาง Citigroup ค่ะ มีการประเมินว่าการปรับตัวลดลงของหุ้นกลุ่มเทคในสหรัฐค่ะ ถือเป็นโอกาสที่น่าทยอยสะสมนะคะ เนื่องจากว่าแนวโน้มดอกเบี้ยที่ลดลงค่ะ แล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ จะทำให้ดอกเบี้ยไปได้ไม่ไกล แม้ว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้มากและเป็น soft landing ก็ตามค่ะ โดยทาง Morgan Stanley ค่ะ ก็สะท้อนมุมมองเดียวกันนะคะ ว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลง อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้ว แต่การจ้างงานเนี่ยยังคงเป็นอุปสรรคที่สำคัญต่อเฟดนะคะ ซึ่งทำให้ตลาดแรงงานเนี่ยก็เริ่มเห็นการชะลอตัวลงมาบ้างแล้วนะคะ และเฟด แน่นอนว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นการลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อที่อาจจะเร่งตัวขึ้นจากราคาน้ำมันนะคะทำให้ค่าไฟในรัฐเท็กซัสค่ะ ล่าสุดก็มีการเร่งตัวขึ้น เก้า ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์นะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นทุนที่ทำให้เงินเฟ้อของสหรัฐดีดตัวขึ้นมาค่ะ จึงเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ two year bond yield ของสหรัฐนะคะคาดว่า ล่าสุดมีการปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งนะคะ แต่ที่ระดับ สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคงอัตราดอกเบี้ยค่ะ จะทำให้บอนด์ยิวค่ะ อาจจะยืนแถวระดับที่ สี่จุดหก ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ และค่าค่าเฉลี่ยของหากเศรษฐกิจมีการชะลอตัวลงนะคะ ก็จะมีโอกาสที่บอนด์ยิวสองปีของสหรัฐค่ะ อาจจะแตะลดลงมาแตะที่ระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากปลายปีนี้จนปลายปีนี้จนถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะแม้ว่า อี ไอ เอ เนี่ยจะบ่งชี้เรื่องของ Inventory ที่ลดลงมากกว่าที่คาดการณ์นะคะแต่ตลาดก็ยังคงให้น้ำหนักกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะจีนค่ะที่มีการประกาศตัวเลขการส่งออกนำเข้านะคะยังคงหดตัวและเงินทุนสำรองของจีนค่ะมีการลดลงมานะคะจาก สามจุดสอง trillion มาที่ สามจุดหนึ่งหก trillion นะคะก็เป็นการสะท้อนว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีการกระตุ้นแล้ว ท่ามกลางเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ยังคงอ่อนแออยู่นะคะ ดังนั้นก็เลยดึงเงินหยวนค่ะอ่อนค่าค่อนข้างแรงนะคะสำหรับเช้านี้แตะที่ระดับ เจ็ดจุดสามสี่ หยวนต่อดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ โดยตลาดเนี่ยให้น้ำหนักกับการประชุมของ อี ซี บี ในวันที่ สิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าจะขึ้นหรือจะคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่น้ำหนักเนี่ย ยังคงให้อยู่ในโทนของการขึ้นที่มากกว่านะคะ โดยจะขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ และอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนตุลาคมและธันวาคมค่ะ ในส่วนของในทางตรงกันข้ามนะคะ ธนาคารกลางอังกฤษค่ะ มีการประกาศว่าดอกเบี้ยคงจะขึ้นต่อได้ยากนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยเห็นการชะลอตัวลงมามากแล้วในหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งจากประเด็นนี้ค่ะ ก็เลยกดให้ค่าเงินปอนด์ค่ะ มีการอ่อนค่าลงมาแตะที่ หนึ่งจุดสองสี่ ปอนด์ต่อดอลลาร์นะคะ ส่วนยูโรก็อ่อนแต่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จากประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันโลกที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อาจจะยังเชื่อได้ว่ายังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อเศรษฐกิจ แล้วก็เงินเฟ้อในยูโรโซนค่ะ ที่ยังคงต้องติดตามต่อไปค่ะ หุ้นในญี่ปุ่น เอ่อ หุ้นในเอเชียนะคะ เช้านี้ก็ น่าจะมีแนวโน้มของการปรับตัวลดลงนะคะ โดย ส่วนหนึ่งก็มาจากความกังวลเรื่องของเกี่ยวกับยอดขาย iPhone ของ Apple นะคะ ก็ทำให้กลุ่มเทคค่ะ มีการปรับตัวลดลงมา ในขณะเดียวกันค่ะ การซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ อาจจะมีการล่าช้าเนื่องจากว่ามีคำเตือนเรื่องของพายุฝนเข้าอีกรอบหนึ่งค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นๆนะคะ แนะนำให้ Buy on Dip สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ